วันนี้มาใส่ปุ๋ยในสวนปาล์มนะคะ มาใส่ปุ๋ย ตัดหญ้าเอาไว้ก็ ฝนดีมากนะคะ ตอนนี้ก็เขียวชอุ่มไปหมดเลยนะคะ เนี่ยมีทุกอย่างเลย หญ้าเต็มไปหมดเลย เนี่ย นั้นก็ได้แรงงานชาวต่างด้าวมา ไม่ต้องสงสัยนะคะ แรงงานต่างด้าวทีมนี้ถูกกฎหมายทุกอย่างนะคะ มีบัตร มีใบอนุญาต มี work ครบนะคะ ที่นี่ไม่ จ้างแรงงานเถื่อนแน่นอนค่ะ อันนั้นเป็นครอบครัวของเขานะคะ อันนี้ค่าแรงอยู่ที่กระสอบละ70 บาท เพราะว่า ของยายจะใช้ ปุ๋ยแต่ละสูตรมาผสมกันนะคะ เพราะว่าปาล์มเรามันอายุเยอะ นะคะ ถ้าใส่ปุ๋ยสำเร็จ ประเภทแบบ14 10 3 2 3 4 3 5อะไรพวกนั้นมันจะไม่พอนะ ไม่พอ ไอ้พอมันพอนะคะ แต่ต้องใส่ปริมาณมาก ซึ่งมันจะเป็นการเพิ่มต้นทุนนะคะ ต้นทุนมันจะสูงนะคะ ซึ่งเราเอาแน่เอานอนไม่ได้กับราคาปาล์มนะคะ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ เนี่ยตอนนี้ ผลผลิตต่ำนะคะ เพราะว่า ช่วงมีนาเมษาที่ผ่านมาเนี่ยผลผลิตออกมาเยอะนะคะ ผลผลิตออกมาเยอะ พอออกมาเยอะแล้ว ต้นปาล์มเขาก็จะพักนะคะ ก็จะออกมาเป็นดอกตัวผู้นะคะ ที่ไม่เป็นทลายนะคะ เนี่ยหลังจากหมดชุดนี้แล้วเขาถึงจะออกมาเป็น ช่อที่เป็นตัวเมียที่มันเป็นลูกนะคะ ที่เป็นติดเป็นทลายที่มีผลปาล์มนะคะ เนี่ยนะคะ ไม่ใช่มีแต่รายได้นะคะ รายจ่ายก็เยอะนะคะ ค่าตัดหญ้าแต่ละครั้งก็10 กว่าชั่วโมงขึ้นนะคะ ก็หมื่นกว่าบาทแน่นอนนะคะ นี่คราวที่แล้วใส่ไป14กระสอบ รอบนี้ก็อีก14นะคะ ถ้าไม่พอก็ค่อยซื้อมาเพิ่มนะคะ ค่อยซื้อมาเพิ่มอีกทีหนึ่ง เนี่ยนะเขาเอารถพ่วงมาด้วยนะ เอารถมอไซค์พ่วงมาด้วย เขาเอามอเตอร์ไซค์พ่วงมาด้วย เขาก็เพิ่มความ สะดวกในการทำงานของเขานะคะ กระสอบละ70 บาท ก็ถือว่าคุ้มนะคะ แล้วก็ไม่แพง ราคานี้รับได้ แล้วก็ซื้ออาหารกลางวันมาเลี้ยงด้วยนะคะ คนละห่อเดี๋ยวน้ำเอามาให้เสร็จ เดี๋ยวก็ค่อยดูวิธีเพราะว่าจะโรยรอบโคนนะคะ อันนี้ก็ใส่2 กิโลต่อต้นนะคะ เพราะปีหนึ่งเราก็จะใส่ให้ได้3 ครั้ง นะคะ ให้ได้3 ครั้งต่อปี ปีรอบหนึ่งก็2 กิโล2 กิโล เพราะว่าปุ๋ยผสมนี้เราไม่ต้องใส่จำนวนมากนะคะ ใส่อยู่ใน2 กิโลก็พอกิน ถือว่าปาล์ม พอนะคะ เพียงพอ เราจะไปบ้าตาม คนขายปุ๋ยไม่ได้นะคะให้ใส่3 กิโล4 กิโล ตายพอดีชาวสวนได้มาซื้อปุ๋ยหมดเนาะ ใส่ครั้งละมากๆก็ไม่ดีนะคะ มันก็จะมีการสูญเสียจากการระเหิดนะคะ หรือว่าถ้าฝนตกลงมามันก็ไหลนะคะ ใส่ ครั้งละไม่ต้องเยอะนะคะ แต่ใส่ให้สม่ำเสมอนะคะ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะมาทยอยใส่ได้ในสัก ปีละ3 รอบเปลี่ยนเป็น6 รอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะ เพราะมันก็มีค่าแรงนะคะ เราก็พยายามทำ ที่ว่าจะประหยัดต้นทุนนะคะ เพราะว่าเราเอาแน่เอานอนไม่ได้กับราคาปาล์มนะคะ พอปาล์มบางทีก็บอกว่าปาล์มเยอะ บางทีก็เหมือนที่ผ่านมาก็โดนโรงงานปิดบ้างอะไรบ้างนะคะ ได้ตัดไม่ตรงรอบ แทนที่จะ18 วัน 20 วันได้ตัดปลาเข้าไป 28 29 วัน ก็ตีว่าเดือนหนึ่งได้ตัดครั้งหนึ่งปาล์มเราก็ร่วงนะคะ ร่วงผลผลิตก็เสียหายนะคะ ไอสิ่งที่เราทำไปปุ๋ยใส่ไปตัดหญ้าไปมันก็สูญเสียนะคะ ถือว่าเป็น ความขาดทุนนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงก่อนหน้านั้นเราจะได้ราคามาหน่อยนึง แต่หลังจาก เมษามาเราก็ไม่ได้ราคาหรือถูกมากนะคะ อันนั้นไม่รู้ว่าระบบเศรษฐศาสตร์มันจะ เป็นธรรมชาติเป็นปกติหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ว่ามันมีการแทรกแซงอะไรหรือเปล่า แทรกแซงจากอะไร ก็แล้วแต่นะคะ เราก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะ เพราะเราก็เป็นประชาชนตาดำๆธรรมดานะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวก็จะไปติดตามดูว่าวิธีการใส่เขาใส่ยังไง แต่รอบนี้มี มอไซค์พ่วงข้างมาก็อำนวยความสะดวก เบาแรงให้เขานะคะ สมควรพอสมควรเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวดูกันต่อนะคะ
สะอาด
เอาว่าครึ่งเหรอ
นะอันนี้ทั้งหมดเลยไหม หรือว่าครึ่ง เออ
21ใช่ไหม
เออ
หมด
หมดนั่นแหละ จะเออหนาวดิกลับหนาวดิ
อันนี้เขาเรียกปุ๋ยน้ำตาล
ដាក់ទី1
ก็อูเดี๋ยว
อูก็พดเน่าอ่ะ
นอแบบ
ให้อูหอมเป็นเน่า
เน่าเน่าอะไรเน่าเน่าอะไรเน่าอะไรก็
อ๋อที่อยากเอาที่จากเลยหนึ่งโล
เหมือนน้ำตาลไหม เอาไปชงกาแฟ
เออ กินได้อยู่ กินได้ไป
อ้าว แล้วก็ทีนี้ก็ไอตัว
ไวไปเลย
ไอ้นั่นอีกครึ่งหนึ่ง
นี่ครึ่งกระสอบใส่ไว้ก่อน
ไวไปเลยเนี่ย
ใส่ไปตั้งหน้าครึ่งกระสอบ
พวกงงกันจ้ะ
ไอ้แบบ เออ ก็ละโปะเองก็ซะ
นั่นแหละครับ เปิด
อย่าบุญกันไป
มากัน
18 46 0
เดี๋ยวเศร้าเลยก็ติโล เจ็ดก็เจ็ด
ก็ห่าวก็ไม่ได้ โอ้ ก็ได้ละ เศร้าโล แต่โลละห่าว ละเศร้าหัว ละเศร้าหัว ก็แซมแต่
ออกล่าเลย
กินน้ำชานะ แปะกับไฟ มาปลายก็ตัวเลย เอาปลายก็
เดี๋ยวจะแสบมือ
ปลายก็เดี๋ยวก็เลย
โอ้
อันนี้ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
เม็ดสีดำปะ อ๋อ สีน้ำตาลรอบนี้
วากโล
ก่อนนั้นสีดำ
โยกไวชูป้า ไวโซ่ ไวโซ่ ไวชูป้า
อันนี้ 1,450
ตัว เออ ไวชู
เงียบเลย
ไวชูป้า
เอาอันนู้นเลย
70 กว่า
อันนี้ 030
เออ ผักเรามาเยอะเลย สุกวาย
เอาไป
บำรุงราก
เฮ้ย เลย เลย เลย
แต่ปลาฮอดเนาะ
เออ โอ้ แต่เหมย ตู้ที่ดอกลา
ไปกินกับคืนมา
เฮ้ย เอ้ย ลา
ข้ามเนี่ยหมกแรงหมกลำก็ฮะ
ผมพร้อม สกา สกา
ครึ่งหนึ่งนะยอดนะ
เนี่ยเอามาครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
เออ
อีกแล้ว อีกแล้ว
มันจะเป็นฝุ่นๆ หน่อย มันละเอียดมาก มันเป็นหิน หินฟอสเฟต
ไอ้บักตื้อเลย บุกแปะก็เจอ
เออเลย
ปลายปืนปลอนไหนเลย
นะก็โมนะ กินโมโม ก็ก่อสร้างด้วย
เอาทีนี้ผัด
เราก็หูเลย
ก็แบบยุ่งยากเหมือนกันเนอะนะ
เหมือนผสมปูนนั่นแหละ
ท้ายในหมดเลย
Thach nó chơi, muốn nó thach nó nhau.
แกบัญชาการดาวเลยนะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
72
72 ยังหนุ่มยังแน่นอยู่
ยังหนุ่มยังแน่น
ฮะ
64
64 กินตัดไปกัน
ไปกินหน้านะไป เออ
แก่แล้ว 8 ปี
จะได้จุดวาย
เบลล่า
គេជុតឈិនវ៉ាយក៏ឌូរ៉ាក៏តគេជុតនតាសំឡូ
สุกแล้ว
ជុតទេជុតឈិនផ្លោនៅលើតែចែកទីទៅដល់តែជា
ไอ้ปลอกให้ได้
តែក្លក់មក
วายที่วาย
ចាយមកវ៉ាយទៅ
จะจอดหัวนะคะไปจะอ้าหัวมั้ย
มาតើ
จะจอด
มาใครมองไปดูแต่กรัดไปมาไงไปมองปนอนเงาดูน่ะช่วยอุ้มมองดูเงาแต่ตัวผมเนาะ